นะครับเดินได้ ครับ
พอหาเคสก่อน อยู่อย่างเป็นเพื่อนพี่ไปก่อน
อืม
โป๊หน่อยนะโจเซ
โอ
ฟโป๊หน่อ้ยนะ
โจเซ
เออไม่ออกข่าว
ลูก
ฟรูปหล่อโอ
นะออก เออ้
โจเซฟดังซะแล้ว
โจเซฟสุดหล่ออืม
ตัวบ้างอะไรเงี้ยแต่น้ำไม่ค่อยอาบค่ะเพราะตรงโซนเนี้ยเขาจะเป็นผ้าจะเป็นผ้าเป็นอันเนี้ยค่ะ
อืม
เนี่ยจะเป็นผ้า
อืม
ถ้าโซนเนี้
อ๋อ
ยเราก็จะใช้เป็นกระดาษทิชชู่เปียก
แต่ถ้ามันนิ่มเหมือน เออ นี่ตัวนี้มันนิ่มเหมือนคนเลย
ใช่
ปวดมือเลยล่ะค่ะเหมือนเด็ก6 เดือนเลย
อืมแล้วอย่างนี้คุณพี่ไปไหนก็อุ้มไปด้วยหมดตลอดเลยเหรอ
ก็ค่ะก็มีบ้างที่ว่าไว้
อ๋อ
เอาไว้ที่ห้องอะไร
อ๋อ
แล้วพี่มา
อืมแล้วตัวตุ๊กตาเขาสั่งทำหรือว่ายังไงอะ
สั่งทำค่ะเห็นลูกสาวบอกสั่งท
สั่งทำเหรอ อ๋อรู้ราคาไหมเท่าไหร่
ฮะ
ำน่าจะ5,000 กว่า
คน
5,000 กว่าอ๋อ
5,000 กว่าเขาจริงๆเขามี2 ตัว 3,000 กว่าตัวนึงตัวนั้นจะชื่อหนูแดงอันนั้นเพื่อนเขาขอไป
อ๋อ
เออไอ้นี่ยังไม่
อ๋อ
ก็ได้สามีไปอยู่เมืองนอกแล้ว
อ๋อหนูแดงน่าจะเป็นผู้หญิง
ตัวนั้นนะคะ
ทำไมเด็กหน้าเขียวมาเปิด
เป็นเด็กผู้ชายเหมือนกันค่ะ
อ๋อนี่ก็ผู้ชาย
แต่หลานอ่ะเนี่ยถ้าไม่แต่งตัวผู้หญิงนะคะก็เขาก็จะเหมือนผู้ชายเลย
อืม ก็จะเหมือนโจเซฟเลย
ใช่ค่ะเขาจะเหมือนโจเซฟเลย
นั่นผมก็นึกว่าอุ้มหลานมา
อืม
เขาได้ขวบหนึ่งเมื่อ
จริงๆแล้วก็บอกเออ
เขาได้ลูก
เห็นผม
คนใจดีขนาดนี้20 ปีแล้วเนี่ย
เหมือนหมด ผมโอ้ดูผมที่คิดโอ้โหมาดูดิ
เฮ้ยโอ้น่ารักมากเลยเปิดหมวก
ผมเหมือนเด็บเลยโอ้โห
อืม
เอามองดีๆหน้าเหมือนพ่ออึ่งเลยพ่ออึ่งเป็นพ่อเลย <laughs> เหมือนหมวดเป็นพ่อเลยนี่นะดูดิหน้าได้เลย
เนี่ย มาหันหน้าทางนี้หน่อยหันหน้าหลานทางนี้หน่อยโอ้น่ารักมาก
อุ้มเด็ก
อ้าว
ปวดมือเลยอ่ะ
โอ้ นึกว่าเด็กจริงๆนะหมวดเนาะโอ้โห เหมือนเลย
ตาอุ้มหลานเป็นไงน่ารักไหมโจเซฟน้องโจเซฟ
โอ้ หมวดใจดีเลยรีบรัดคิวให้เลยเนี่ยโอ้โห
วันนี้ไปธนาคารก็เจอพนักงานธนาคารก็ไม่มีลูก เขาเป็นตุ๊กตาตัวหนึ่งเขาว่าอย่าง
ดูผมดิ
ไม่ใช่
นี้ค่ะแล้วแต่ความ
ดูผม
นั่นดูใกล้ๆหน่อย
เชื่อ แต่อันนี้หนูก็ไม่ได้ว่างมงายนะคะลูกสาวบอกแม่เอาไปเลี้ยงอ่ะเอาไว้แบบเผื่อคิดถึงหลานแต่แม่อย่าไป
โอ้น่ารักมากเลยครับ เดี๋ยวให้ผู้สื่อข่าวดูหน่อยระหว่างมาแจ้งความได้อุ้มน้องโจเซฟมาด้วย
เออ ใครปล่อยเงินกู้ในระบบออนไลน์ตอนนี้นะมีแต่คนโดนหลอก
ค่ะ นั่นแหละค่ะหนูก็เลย ก็เข้าใจอยู่ว่าเจ้าหน้าที่น่า
เนี่ยเราอุ้มหลานเนี่ยเราต้องรัดคิวให้ด่วนเลยเนี่ย
จะมีงานเยอะแต่คราวนี้หนูก็ด้วยความ ที่แบบว่าเราร้อนใจกลัวว่าเขาจะเอา ข้อมูลเราไปทำอะไรเพราะหลักเปิดร้านด้วยไงคะ ไอพี่ก็
อื
มาแจ้งความไว้เพราะตอนนี้หนูไม่ได้มีฐานข้อมูลอะไรเลยบอกอ้าวแล้วที่
นิ้วเนื้อเหมือนด้วย ไม่ใช่ตุ๊กตาธรรมดานะเนี่ย
เอา
กู้ไว้ 50,000
ไม่ใช่ลูกเทพ
เรา
เลยมาที่ธนาคารมาที่ TTB สาขา
ไม่ได้เงินกู้นะ
ค่ะก็เลยเดือนย้อนหลัง
ต่อมาผู้แจ้งไม่ได้เงินใช่ไหม
ใช่ค่ะเขาบอกอนุมัติเรียบร้อยแล้ว
ถูกต้องไง
แล้วจะโอนเงินเข้าบัญชี
ตอนนี้เราไม่ได้เงินกู้
ค่ะไม่ได้เงินไม่ได้เงิน
แล้วก็ ส่งไปให้แอปกู้เราลงได้ลงลายมือชื่อในแอปไหม
ลงค่ะเขาบอกว่าให้เซ็นค่ะเขาให้เซ็น
ลงลายมือชื่อในแอป แล้วให้เขา
เลยใช่ไหม
หรือว่าเป็นลูกจริงๆเนี่ยแหละ
นึกว่าเป็นเด็กจริงๆเลย
ใช่รัดคิวให้เลย
โอ้โหรัดคิวให้ก่อนเลยแม่ลูกอ่อนแต่สุดท้ายมองไปอ๋อเหมือนลูกเด็กมากเลยแต่ไม่ใช่ลูก
ขอบคุณมาก
เป็นตุ๊กตาหน้าเหมือน
ได้ค่ะจับแล้วจะโชคดีค่ะ
โอ้จับแล้วโชคดีด้วยถูกหวยด้วยนะ
แล้วน้องน่ารักมากเลย
โจเซฟค่ะ
อ๋อ
ตำรวจรัดคิวให้เลยนะเนี่ย
ขอบพระคุณ
มาด้วย
ใครปล่อยเงินกู้ในระบบออนไลน์ตอนนี้นะมีแต่คนโดนหลอก
ค่ะ นั่นแหละค่ะหนูก็เลย ก็เข้าใจอยู่ว่าเจ้าหน้าที่น่า
เนี่ยเราอุ้มหลานเนี่ยเราต้องรัดคิวให้ด่วนเลยเนี่ย
จะมีงานเยอะแต่คราวนี้หนูก็ด้วยความ ที่แบบว่าเราร้อนใจกลัวว่าเขาจะเอา ข้อมูลเราไปทำอะไรเพราะหนูอยากเปิดร้านด้วยไงคะ พี่ก็ มาแจ้งความไว้เพราะตอนนี้หนูไม่ได้มีฐานข้อมูลอะไรเลยบอกอ้าวแล้วที่
อื นิ้วเนื้อเหมือนด้วย ไม่ใช่ตุ๊กตาธรรมดานะเนี่ย
เอา
กู้ไว้ 50,000
ไม่ใช่ลูกเทพ
เรา
ไปมาที่ธนาคารมาที่ TTB สาขา
ไม่ได้เงินกู้นะ
ค่ะก็เลยเดือนย้อนหลัง
ต่อมาผู้แจ้งไม่ได้เงินใช่ไหม
ใช่ค่ะเขาบอกอนุมัติเรียบร้อยแล้ว
ถูกต้องไง
แล้วจะโอนเงินเข้าบัญชี
ตอนนี้เราไม่ได้เงินกู้
ค่ะไม่ได้เงินไม่ได้เงิน
แล้วก็ ส่งไปให้แอปกู้เราลงได้ลงลายมือชื่อในแอปไหม
ลงค่ะเขาบอกว่าให้เซ็นค่ะเขาให้เซ็น
ลงลายมือชื่อในแอป แล้วให้เขา
เลยใช่ไหม
หรือว่าเป็นลูกจริงๆเนี่ยแหละ
นึกว่าเป็นเด็กจริงๆเลย
ใช่รัดคิวให้เลย
โอ้โหรัดคิวให้ก่อนเลยแม่ลูกอ่อนแต่สุดท้ายมองไปอ๋อเหมือนลูกเด็กมากเลยแต่ไม่ใช่ลูก
ขอบคุณมาก
เป็นตุ๊กตาหน้าเหมือน
ได้ค่ะจับแล้วจะโชคดีค่ะ
โอ้จับแล้วโชคดีด้วยถูกหวยด้วยนะ
แล้วน้องน่ารักมากเลย
โจเซฟค่ะ
อ๋อ
ตำรวจรัดคิวให้เลยนะเนี่ย
เซฟเหรอ
น้องน่ารักด้วยนะ
อ๋อ แล้วก็เป็นตุ๊กตาอะไรอะเนี่ย
คือลูกสาวอะเขาสั่งทำมาลูกสาวเป็นพยาบาลเขาก็เอามาคือเขาเรียนแบบว่าดูแลคนแก่แล้วก็
อ๋อ
แบบคล้ายๆกับว่าดูแลคนไข้หรือดูแลคนแก่เลี้ยงเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วคราวนี้เขาก็เขาจะไปต่างประเทศแล้วไงคะเขาก็เลยเหมือนว่าเอาเป็นเพื่อนไว้ให้แม่แล้วลูกสาวคลอดออกมานี่ก็หน้าเหมือนน้องเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อเหรอครับ
ลูกสาวเขา
ให้ตำรวจเข้าใจผิดเลยนะเนี่ยว่า
เกาหลี
รัดคิวให้เลย
ใช่ใช่อืมหน้าเหมือนเด็กมากๆเลยโอ้โห
เหมือนค่ะอุ้มไปไหน
นี่เลย
ครับ
ใครก็บอกว่า
ให้ตำรวจรัดคิวให้เลยนะเนี่ยโทรศัพท์คุณ
084
084
5
เอาพี่ต้องมา
แล้วก็6 3 ตัว
5แล้วก็6
402
นึกว่าอุ้มเด็กนะเราก็โอ้
หนูอุ้มมาหลายปีแล้วค่ะ
เอ้าไม่ใช่เด็กจริงเหรอนะ
ไม่
เด็กจริง
ผมเราก็นึกว่าอุ้มเด็กนั่งรอด้วยเนี่ย
อ๋อแล้วสรุปนั่นเด็กเด็กเป็นอะไรอะเป็นตุ๊กตาเหรออ๋อเหรอโอ้โหตายเราก็นึกว่าลูกพี่เขา
เราอุตส่าห์เร่งรีบให้ว่ากลัวอุ้มเด็กนาน
เขามีชื่อนะคะ ชื่อน้องโจเซฟค่ะ กดรับเงินไปแล้วด้วยค่ะ50,000แต่ว่าที่ทีบีบอกว่าไม่มีข้อมูลอะไรยังไม่ได้กู้อะไร
โอ้โหต่อมา
อ้าวดีพี่
จริงเหรอคะก็เขาจะไปอยู่เกาหลีแล้วก็เลยเนี่ยแหละค่ะเป็นตัวแทนตัวจริงขวบนึงแล้วค่ะ
ตำรวจป้าที่อุ้มหลานมาบอก
น่ารัก
ลายเส้นผมมันเหมือนมาก
ค่ะเขา
ตำรวจรัดคิวให้เลยเห็นอุ้มหลานมา
นอนหลับอย่างเดียวเลยเมื่อคืนนอนดึก
ไม่
ที่ไม่ยากทำเยอะไหม
ตอนนี้อยู่พระราม 5ช่างแบบช่างไม่ประจำ
นั่นแหละ
ไม่สี่แยกพระรามห้านครอินทร์ทุกวันนี้พักอยู่นั้น
เป็นห้องเช่านะ
ค่ะเป็น
มีเบอร์
เพราะบางทีเรื่องเงินทองมีปัญหานะ
084
ตำรวจไม่ได้ยากหรอก
5
เป็นใหม่จ้า
6 3 ตัว
เพราะเราถ่ายเอกสาร